สวัสดีครับ วันนี้ น้องมังกรจะมาเล่น Roblox ด่าน Rainbow Friends ภาค 2 นะครับ <coughs> ทุกคนอาจจะสงสัย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มัน ไปได้นะครับ นี่มันออกมาตรงนี้ได้ มันจะเห็นชิงช้าสวรรค์ นี่ เห็นไหมครับ นั่นแหละ แต่ว่าตรงนี้มันเดินลงไปไม่ได้ ถ้าเดินไปตก map นะครับ ผมไม่อยากเดินไปอ่ะเดี๋ยว game over นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเข้า map Rainbow Friends ก่อน จะได้ ไปเล่น จะได้ไปหา Rainbow Friends นะครับ โอเค มาเลย ไปเมื่อไหร่จะไปเนี่ย โอเคไปแล้วมา โอเค map มาแล้ว โอเค อันนี้ map กำลังโหลด มา กำลังโหลดนะครับ มันก็เหมือนเดิมครับ ต้องรอ นะครับ ตอนที่ map โหลดเสร็จจะมี cutscene นะครับ มีคุณลุงที่อยู่ใน spider อันเดี๋ยว อันตัดรั้วอยู่ครับ มี cutscene นะครับ นี่คือผมเป็นสปิเกอร์แมนนะครับ ผมแต่งตัวสปิเกอร์แมน โอเค อันนี้คือเพื่อนอธิบายเหรอ คือเพื่อนอธิบายใช่ไหมนี่ มา เลย โอเค ตรงนี้มีรั้วไฟฟ้าด้วย เอ๊ะเจ้าเลสถืออะไร อ๋อเจ้าเลสกดปุ่ม โอ้กินกับคนครับไม่ได้เจอกันนาน โอเค เฮ้มันต้องสนุกแน่นอน โอเคเริ่มแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องเก็บหลอดไฟเหมือนเดิม ครับ โอเค มา แต่ว่าข้างหลังผมลืมใส่จรวดนะครับจรวด ลำโพงสปีกเกอร์แมนข้างหลังลืมใส่ด้วยที่ติด ตรงนี้ แป๊บนึง ก็ เข้าไปด้วย โอเคมัน ทำงานกันไปนะเพื่อนบันเทิงมากเลยขอเล่นก่อน โอเคแบบ อัน มันเพลินมากโอเค ต้องลงตรงนี้ดิ มา ตรงนี้ ดูมา ดู โอเค เรื่อง เอ๊ะนั่นอะไร เมื่อกี้อะไร โอเค เอาอันนั้นไปใส่ เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ โกคาร์ทเหรอ โอ้โกคา ร์ท มีรถให้ขับ แล้วไม่เอาสีฟ้าเอาสีแดง โอเค เฮ้ยขับรถให้มันดีๆหน่อย เพื่อน จอดบังเลย โอเค ลงดีกว่า ลงดีกว่า ลาตา เอาลืมไปกระโดดไม่ได้ ข้างบนโอเค มันคือโกคาร์ทนะครับ เพื่อนเอาเด้อ โอ้เพื่อน
เพื่อแอบกล่องไหม
เพื่อนมันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรสักหน่อย
จะมาทำไม
เบคอน
เบคอนเอ้ยตกใจ หรือว่าเจ้าโบ เฮ้ย อันหนึ่ง ไอ้ขาเพื่อนคนนั้นน่ะ อย่างนั้น ขาเป็นโครงกระดูกข้างหนึ่ง แล้วก็ขา ไป โอเค เจ้าบูอยู่ไหนล่ะ เจ้าบูอยู่ไหน เพื่อน ตรงนี้มีสายสลิง นะครับ มีตรงนี้ที่สายสลิงได้ แล้วก็ เพื่อนเบคอน โอเค โอเคแล้วก็ เอาเบคอน โอเค โอเคดีนะ หวัดดีเพื่อนเดินไปเดินมาเฮ้ยจะกินเจ้ากินอ่ะ เจ้ากินอยู่ตรงนี้เหรอ โอเค ตรงนี้รั้วไฟฟ้า ตรงนี้ โอเค ขึ้นสายสลิงแล้วโอเคไม่ขึ้นดีกว่า ไม่ขึ้นสายสลิงดีกว่า ขาดอันนึงอ่ะ ขาดอีกอันเดียว ขาดหลอดไฟอีกอันเดียวนะครับ ต้องไปหาอยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ เฮกุงค้าคงจะไม่มี โอเค เจ้าบูอย่าเพิ่งเจ้าบู เจ้าบู โอเค เจ้าบู เพื่อนตายไปแล้ว โอเค เจ้าบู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  โอเค รอดมาได้ เมื่อกี้ ห้องใต้ดินของโคโค่ ใช่ไหม ใช่ห้องใต้ดินของโคโค่ไหมเมื่อกี้ นี่ห้องใต้ดินของโคโค่ โอเค ยังไงเพื่อนเราใส่โอเค ส่องขอความเป็น ส่องไฟขอความช่วยเหลือเป็นบูนี่นะ แล้วใครจะมาช่วย โอเค เบคอนนายทำอะไร มองซ้ายขวาไหม มองซ้ายขวาทำไมเอสอะไรนะเบคอน อะไร อันตรงนี้อ่ะ ต้องมีที่เจาะ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย ขา โอ้รู้แล้วขาเจ้าอะไรนะเจ้า yellow สีเหลือง สีเหลืองนะครับ โอ้หายไปครึ่งหนึ่งเพื่อนหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ ต้องเก็บอันนี้มา เอามาใส่ โอเค อยู่ตรงขึ้นไปบันได ก่อน เอาใส่ก่อนเลย โอเค ตรงนี้ก็มี มาใส่ก่อนเลย มา แล้วในมีไหม จะไม่มีแหละ โอเค คนเพื่อนตายไปแล้ว โอ้ ไม่ได้เห็นโคโค่ มีคนตายไปแล้ว ห้องใต้ดินโพโพ่ไม่อยากลงไปอ่ะ เดี๋ยวเจอโพโพ่ดักหน้า โอเค น้ำก่อนไปเจ้าบูสวัสดี คือนัดที่คุมกล่องเร็ว ที่คุมกล่องนี่คงโดนเจ้าโบฆ่า โดน ใครโดนฆ่าไปแล้ว โอ้ย โอเค เพื่อนคงจะ เลือดเหลือน้อยแล้วนี่ ก็จะ หายไปครึ่งนึงแล้วเปล่าไม่รู้เหมือนกัน หัวเหมือนเลสเลยอะแต่ว่าเป็นเจ้าบู เป็นสีมันบู แต่ว่าหัวเหมือนเลสเลย แต่ว่าสีน้ำฟ้าล่ะ ไม่ใช่ถังดับเพลิงไหมไม่รู้เหมือนกัน เหมือนถังดับเพลิง ว่าแก๊ส อ๋อแก๊ส และต้องเก็บแก๊สมา15 อัน จะเกมอยู่แป๊บเอา yellow yellow ดีนะที่ไม่โดนจับ ถ้าโดนจับนี่คงเสร็จแน่ เฮ้ย ดี มาทางนี้ เหรอเจ้าบูสวัสดี นาย แล้วลงไหน โอเค ตายแล้ว ไปทางนี้ จะไปทางนี้ ก็ยังไม่ไปอ่ะ ก็จะไปแล้วมั้ง แต่ของแป๊บนึงโอเคเจ้าบูไปนั่น โอเค ไปเลยไปเลยไป เอานี่ไง challenge yellow โอเค ไปเลยไปเลย yellow ต้องมา โอเค15 อัน เฮ้ยจะผ่านไหมนี่ โอเค มีใส่ไปเหลือเท่าเดิมอ่ะ ทำไมแก๊สเหลือเท่าเดิม ใส่ไปเมื่อกี้ทำไม ยังเหลือ10เท่าเดิม จะไม่เหลือ10เท่าเดิม ใส่กล่องก่อน คุมกล่อง เจ้าบู แล้ว เจ้ากีนเดินอยู่ตรงนั้น แล้วก็เพื่อนอยู่นู่น เจ้าบูนายค่ะ โอเค ดีนะที่รอดมาได้ ดีนะที่เมื่อกี้ดีนะที่โบไว้ ที่คุมกล่องเนี่ย ห้องภาษาของโบ โอเค โอเคไปเจาะประตูใช่ไหมเจาะประตูใช่ เจาะประตู เอ้า มาอยู่ข้างบนได้ไง เฮ้ยเมื่อกี้ชนก้อนหินแล้วอยู่ข้างบนได้ไง อะไรกันเนี่ย โอเค โอ้อันนี้เจ้าหัวตุ๊กตา ต้องเก็บให้หมด อ่ะ ใช่ต้องเก็บให้หมด เฮ้ยเกือบหมดเหลือสามคน โอเคเอาเพื่อน มีเสียงเลยนะ มีเสียงด้วย อยู่นี่อยู่นี่ โอเค เฮ้ยเอามาดิเอามาเอามาโอเค ประตู ข้างในมีไหม ไม่มีแหละ เก็บให้ได้10อัน โอเค เราได้3อันแล้ว เพื่อนเอาไปใส่ ได้4อันแล้ว เอาติดติดติด โอเค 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 ไปเลยไปเลย มันวิ่งแบบนี้ นี่ไงมาแล้ว มาดิมา โอเค เอาไปใส่ตรงนั้น เวลาใส่กล่องอันหัวตุ๊กตานี้มันหลุดเอง ใช่หัวหลุด ไม่ใช่ มันเด้งออกจากเราอ่ะ ไม่เหมือนอันอื่นเขา มันใส่กล่องแล้วมันอันนี้ได้ ไม่หลุดจากมือเราได้ แต่ว่าอันนี้หลุดจากมืออ่ะ เสียดายจัง เฮ้ยมันไปไหนแล้ว จะรู้ โอเค เอามา มาต่อ เอา ไปตรงบอลลูนไปตรงบอลลูน โอ้ไม่ปล่อยอ่ะ แค่นี้แหละครับ เอาพบกันใหม่คลิปหน้า